นุสราค่ะเสิร์ฟ สีมายกมาให้วนิชยาขึ้นตี เสิร์ฟอีกครั้งค่ะนุสรา ยกมาให้ชัชจุออนวางหยอดติดบล็อก บอลสามนี่ จะเกี่ยวข้ามนะคะแต่ สองศูนย์ค่ะ พี เอ เสิร์ฟอีกครั้งค่ะนุสรา สีมายกมาให้วนิชยาขึ้นตีฉลับบล็อกเก็บได้ค่ะ ยกมาให้อัชราพร นำไปสามต่อศูนย์ เสิร์ฟต่อค่ะนุสรา เสิร์ฟหยอดมาลองได้ค่ะจอนขึ้นตีมาลูกนี้ หลายพันเก็บได้ ยังอยู่ที่แดนของพีเอ ยกมาให้อัชราพรค่ะ โอ้ก็ยังเหนียว รับล้นมาแล้วสวนเลยค่ะอัชราพรโคราชก็เหนียวค่ะ สวนมาอีกทีพีเอจะได้บุกมาที่อัชราพร คราวนี้ตีฉลับบล็อกลง วันเสิร์ฟของโคราชนะคะโดยธีรวรรณ โอ้ลงมาลูกนี้ชัชชุออนสวนคืนค่ะ ไล่มาเป็นสอง เสิร์ฟต่อค่ะธีรวรรณ ดาวบอลสั้นลูกนี้เจอบล็อก เราเป็นแต้มนะคะของโคราชค่ะ บอลเสิร์ฟของออนอุมา ไหลหลังมาลูกนี้ติดบล็อกยังเก็บได้ ยกไปให้ชัชชุออนขึ้นตีโอ้เจอบล็อกค่ะ ชลพรกับทัดดาว ออนอุมาค่ะเสิร์ฟ ยกมาให้วนิชยาขึ้นตีฉลับบล็อก รองได้ค่ะพีเอ ไปให้ถาไวพันธ์เห็นพื้นที่ด้านหลังนะคะก็ผลักข้ามมาค่ะ